ผมหลอกเฟสนะ ผมหลอกเฟสเหมือนที่อาจารย์เจเคยสอนไว้ แล้วผมก็หลอกตัวเอง หมอจริงแล้ว ดักหน้าปากซอย โอ้โห ผมจะเอาคนเจ็บโอ้ผมเจอแล้ว เรียบร้อยดิโมลีได้เลยปะใช่ปะโอ้กูขอเลยเหรอเพื่อนโอ้โหคอนเทนต์ เอานี่แหละ เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นนะเราวันนี้เราอยู่กันในเกม Dead by Daylight หรือว่าดบดลหรือว่า Dead by Daylight นั่นเองนะทุกคน ช่วงนี้เนี่ยผมก็คือแบบผมก็ไปแอบเล่นเจ้า RinYamaoka มานะ ก็คือเป็น The Spirit นะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณ จะ5 ทุ่มแล้ว ผมจะมา challenge ตัวเองไงคืออ่ะผมมาเพิ่งเคยเห็นโมลีแดงนะผมเพิ่งเคยได้ครอบครองนี่ โอ้โห ก็คือ perk อะไรพวกนี้ผมก็ไม่ได้จัดเองหรอกนะผมก็ใส่มั่วๆเอา ก็คืออาศัยความมั่วในการเล่นนะครับผมจริงผมยังเล่นเกมนี้ไม่ค่อยคล่องมากนะที่เห็น rank อะไรพวกนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามัน rank เท่าไหร่หรือว่าผมเก่งแค่ไหนนะแต่น่าจะเจอโหดอยู่ โอเคแล้ว เราจะไปกดเลยดีกว่านี่ก็จะเป็นตาแรกเลยนะก็ challenge ตัวเองเลยนะมาแล้วผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็นี่ก็คือคนที่เราจะต้องเจอนะ ซึ่งผมขอบอกก่อนเลยนะว่าถ้าผมเล่นกากนี่จะด่าผมนะเพราะว่าผมเองก็เล่นมาแบบ ไม่เยอะมากนะสำหรับเกมนี้ชั่วโมง on ผมแค่10 กว่าชั่วโมง20 ชั่วโมงเองนะ ก็คือแบบเล่นด้วยความรู้สึกแล้วกันแบบว่า คือเกมมันเป็นเกมที่แบบว่าน่าจะเล่นยากมากๆเลยอ่ะผมก็เลยแบบอยากมาลองเล่นดูว่าตัวผมเองก็สามารถเล่นได้หรือเปล่าไปกันเลยดีกว่า
Okay.
มาครับผมอยู่กันในฐานที่ดินของตระกูล มาลิลันอะไรสักอย่างหนึ่งช่างมันเถอะ มาผมก็จะมา เปิดฉากเลยแล้วกันแต่ผมไม่รู้ว่าเซอร์เวลาเกิดใกล้ๆเขาอยู่ไหนกันนะผมก็จะเดินมั่วตามความรู้สึกของผมนะ ที่ผมว่าเครื่องนี้มีหรือเปล่าวะ ไม่
Nope.
เครื่องนี้แหละ ใช่ปะ เจอแล้วหนึ่งคนโอ้โหโดนไม้ เฮ้ยเกือบดีมันก็แค่เกือบไงคือมันก็แค่เกือบนะ ผมเอาสุดเลย ผมได้ยินเสียงนะโอเคหนึ่งแผลไปคนเนี้ย ตีลมไม้อีกแล้วครับท่านโอ้ไปฉายจาน โอ้ย คนนี้มันแสบจังวะ คนนี้มันแสบจังนะ แล้วผมเล่นลิ้นไม่เป็นด้วย ผมเล่นตามความรู้สึกโอ้โหตายยาก มันตายยาก ขอได้เถอะให้ได้แขวนหนึ่งโอ้โหเครื่องแรกโคตรเร็วเลย โอ้โห เขาปั่นไฟกันเร็วเกินนะ ผมไม่รู้ว่าจะไปเครื่องไหนดีว่ะคือผมว่าล่าสุดคือเขาอยู่เครื่องนั้นใช่ปะไอ้เครื่องนั้นก็น่าจะมีอยู่แหละใช่ปะ ไปหมดแล้ว เราเอาโมลีแดงมาเราต้องได้ใช้นะที่จริงอ่ะ เอ้ย เอาเจอคนเจ็บโอ้โหผมเอา คนนี้แหละ ผมเอาคนนี้แหละผมชอบตายยากต้องตายยากแล้วแหละผมจะไม่ตีวืดนะผมสัญญาโอ้โหมีไม้โอ้ไปจ่ายแล้ว จะเดินไปไหนอะ ไปไหนแล้ววะ โอ้ใบฉายคุ้มเกิน ใบฉายคุ้มเกิน มันลมไม้เก่งจังเลยอ่ะคนเนี้ย มันมีตายยากนะ ผมไม่ไปหรอก ผมหลอกเฟดนะ ผมหลอกเฟดเหมือนที่อาจารย์เจเคยสอนไว้ แล้วผมก็หลอกตัวเอง อะไรวะ เอาผมเอาจริงละ ผมได้ยินเสียงไฟอะผมนึกว่าเสียงเท้าคน เฮ้ยผมกดผิด เฮ้ยมันของขึ้นแล้วนะ ผมเอาจริงแล้ว ผมโมโหแล้วนะ ผมโมโหแล้วนะ ผมโมโหแล้วตอนนี้ <laughs> อย่างบูดไม่คือผมต้องสาย one take ไงเข้าใจปะคือผมต้อง one take นะเพราะว่าผมไม่สามารถที่จะแบบ ถ่ายต่อได้ใหม่อ่ะเออ เอ้ย ทำไมผมฟังเสียงใครไม่ได้ยินเลยวะ ไม่ใช่คนเจ็บ จะเอาคนเจ็บอะ ผมจะเอาคนเจ็บโอ้ผมเจอแล้ว เรียบร้อยดิโมลีได้เลยปะใช่ปะโอ้กูขอเลยเหรอเพื่อนโอ้โหคอนเทนต์ เอานี่แหละ เออ เจ็บไปเจ็บไป โอ้โหโอ้โหฟาดหนักเลย เรียบร้อยติดเหลือง ผมได้โมลีแล้วโอ้โหขอบคุณครับ แค่นี้แหละความฝันของเด็กน้อยคนหนึ่งที่จะ อยากจะโมลีนะ ผมควรไปโซนเครื่องมั่งว่ะ ขอได้ปั่นกันชิวเกินไปละ ผมเจอละ โอ้ย โอ้โหโกรธเลย โกรธเลยนะ มานี่นีออนมีตายากป่าวะ ไม่รู้แหละแต่อยู่ใกล้ๆที่แขวนอะเอาก่อนเลย โอ้โหเล่นไม่เป็นว่ะผมบอกเลย แล้วมันเป็นตัวที่เล่นยากมากเลยนะ ผมต้องใช้โมลีมันคุ้มอ่ะ เครื่องสองเครื่องนี้ไม่ปั่นแสดงว่าเครื่องสุดท้ายคือปั่นเครื่องนู้นถูกปะ ไม่ผมไม่ได้ยินเสียงปั่นเลย เห็นมันพังไม่ได้ เดี๋ยวเขาปั่นเครื่องไหนอ่ะ ผมรอโซนดีกว่า ตอนแสดงว่าเครื่องสุดท้ายนี่ยังไม่ได้ปั่นผมยังพอมีหวังได้เล่นใช่ปะ ผมยังมีหวังได้เล่นใช่ไหม เอาดิ เฮ้ยดอนเสาเหรอ โอ้โหดอนเสา เชือกไฟไหนดีวะ โอ้หลุดแน่เลยผมปล่อยนอนเลยนะ ไม่มีเสียงปั้นเลยอ่ะ เออ ดึงขึ้นมาแล้วนะ ห้อง VIP คือที่ไหนวะ มันคือห้องที่มีที่แขวนอยู่ข้างล่างใช่ปะคือห้องที่มีที่แขวนอยู่ข้างล่างใช่ปะคือห้องที่มีที่แขวนอยู่ข้างล่างใช่ปะ มันไม่ใช่ตรงนี้แน่นอนอ่ะ นีออนเขาฮิวไปแล้วอ่ะ คนนี้เฟสสองปะ คนนี้เฟสสองว่ะ เจอแล้วฮิวกันอยู่นี้เลย ผมเราเก็บตัวผู้หญิงนะ ผมเราเก็บตัวผู้หญิง ตอนเนี้ย โอ้ผมเล่นมันนะเว้ยแต่ว่า ผมเอ้ยตายยากโอ้โห ไม่นะ ไม่นะโมลีได้ไหม โมลีได้ใช่ไหมโอ้ยคนนี้เพิ่งเฟสหนึ่ง ผมแขวนก่อนเลยดีกว่าเราต้องรัดกุมนะ ผมต้องแขวนว่าไม่งั้นไม่ได้ไม่งั้นไม่ได้ อันนี้น่าจะเฟสสองแล้ว อ๋อเฟสแรกเลยเหรอ อ๋อใช่ใช่คนนี้ผมไม่ได้เป็นคนไม่ได้แขวนเขาเพราะว่า ผมไม่นี่ไง เขาเรียกว่าอะไรนะ คือผมปล่อยเขาให้เพื่อนมาเรียกอ่ะให้เพื่อนมาฮิวอ่ะเออแต่คนเนี้ย แต่ผู้หญิงคนเนี้ยแหละ มีมาเล่นป่าวะ ผมไม่รู้อ่ะ ผมเดินจริงๆเขาแกงเลยนะ ผมขี้เกียจจะเฟดละเพราะว่าผมเฟดไปก็ไม่คุ้มนะ ดักหน้าปากซอย โอ้โหมันก็มี ได้อยู่ อย่างน้อยคลิปนี้ไม่น่าจะรอด คิดว่าจะไม่รอดแล้ว เออ เอาดิ โมลิไปอีกหนึ่ง ล่าสุดช่วยกันตรงแถวบ้านเล็กๆอ่ะ พังก่อนนะ เขาวิ่งไปไหนวะ ผมไม่ค่อยได้ดูรอยเท้าเพราะว่าผมดูไม่เป็นว่ะ เพจหน่อย อย่าได้นีออนมากกว่าว่ะเพราะเขายังไม่เคยล้มเลยนะ เขายังไม่เคยล้มผมจำได้ แล้วผู้หญิงอีกคนนึงล่ะ อุ้ยเฟส2แล้วด้วย เหมือนผมเจอตายยาก ตายยากแล้ว โอ้โห ขออนุญาตเสี้ยนแล้วกัน แต่ไม่เป็นอ่ะทำไม่ได้จริงว่ะ ไอการแบบเฟดตีเนี่ยทำไมมันยากเย็นจัง ผมตามรอยเท้าไม่เป็นอ่ะ ผมเล่นมาขนาดนี้ผมยังดูรอยเท้าไม่ค่อยเก่งเลย เดินตามดีกว่าปะ เดินตามดีกว่ามาผมเดินตามแล้ว ผมมั่นใจในตัวเอง ว่าการไล่ตามเดี๋ยวบัตรนี้ก็ขึ้น พอบัตรลัดขึ้นเสร็จมันก็ตีได้แน่นอนเพราะเขาตายยากไปแล้ว โอ้โหอ่านมา13 นาทีแล้ว คนนี้เพิ่งเฟดไม่ได้โมลิปิดฉากนะ หรือว่าคอมพลีทแล้ว คนนี้เขาน่าจะขึ้นเฟส2เองถ้าเขามาช่วยลีออนทันก็น่าจะได้ไปต่อ ไม่ทันนะ นี่ไงเฟส2จริงด้วย โอ้โห คือถ้าผมเล่นเป็นมันน่าจะสนุกมากเลยเพราะว่าผมดูจานเจเล่นแล้วแบบสนุกมากเลยอะ พอมาเล่นเองแล้วแบบว่าโหแม่งคนละ feel เลย เล่นอย่างยากนะ เก็บ4ได้ถือว่าโอเคแล้วหมดได้มาโมลี่มา2นะ อีกคนนึงโดนแขวนตายแล้วก็โดนแขวนตายก็อีกคนนึงก็2คนนั่นแหละ เอาว่ะ แต่ถ้าที่ผมดูมาบ่อยๆเขาบอกว่าโมลีแล้วมันจะได้แต้มน้อยใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมอยากโมลีคนมานานแล้วอ่ะมันคือแบบผมเห็นแอนิเมชันเวลาเขาฆ่าแล้วผมก็อุ้ยมันคืออะไรวะ มันเท่อ่ะ โอ้โหใช้คุ้มเกินโมลีแดง อย่างน้อยได้2คนผมก็ยังโอเคนะ โอเคครับผมก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับแล้วเราก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกัน สำหรับใครที่แบบว่าชอบคอนเทนต์ DeadBy ก็ถ้าชอบเนี่ยคอมเมนต์มาบอกได้นะผมจะได้ทำต่อนะ อันนี้คือไม่รู้ว่าทำไปแล้วเนี่ยจะรอดหรือเปล่า เพราะว่าผมเองก็เล่นกากด้วยแหละโอเค บ๊ายบายครับผม